โอตะใจหาย เจนนิษฐ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ประกาศจบการศึกษา ทำกิจกรรมสุดท้ายถึงธันวาคมนี้ ทำเอาแฟนๆเหล่าโอตะใจหายอย่างมาก หลังจากเจนนิษฐ์ได้ประกาศจบการศึกษาใน stage วันเกิดของตัวเอง โดยเจนนิษฐ์จะทำกิจกรรมกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จนถึงช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการแสดง stage จบการศึกษานั้น จะมีการประกาศให้แฟนๆได้ทราบอีกครั้งในภายหลัง ทั้งนี้เจนนิษฐ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้โพสต์ภาพกับแฟนๆ พร้อมโพสต์ข้อความว่าประกาศเกรดวันนี้ แต่อยู่จนครบสัญญาตามกำหนดเดิมช่วงปลายธันวาครับ ไม่ตื่นเต้นไม่เซอร์ไพรส์เลย ขอบคุณที่สนับสนุนทุกเส้นทางของหนู ค่าน้ำนมเอย ดอกบัวเอย ซีนอะไรก่อน งานนี้ก็มีเหล่าแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจพร้อมอวยพร ให้สาวเจนนิษฐ์ประสบความสำเร็จในเส้นทางข้างหน้าอย่างมากมาย